สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแยมจะมาท้าทุกคนให้มา duet พากย์เสียงกับโฆษณา Acer Predator Helios Neo กันค่ะ
ครับผม
แยมขอแบบหนักแน่นนวัตกรรมเต็มไปด้วยขุมพลังนะคะ
Predator Helios Helios
Predator Helios Neo ปลดล็อกเส้นทางใหม่สู่ความเทพที่เหนือระดับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
มา
สาม สอง หนึ่ง
Predator Helios Neo ปลดล็อกเส้นทางใหม่สู่ความเทพที่เหนือระดับ ก้าวสู่จุดสูงสุดด้วย ซี พี ยู Intel Gen สิบสาม เล่นเกมการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ทำงานเต็มระบบด้วยระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็ว สีสดงดงามด้วยจอ ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ รองรับอัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อู้ทำได้ดีมากเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยไอ้
การ duet กับแยมในครั้งนี้นะคะ ไม่สูญเปล่าแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีรางวัลค่ะรางวัลก็คือเป็นทริปทัวร์ซิดนีย์กับ Acer หนึ่งรางวัลค่ะทุกคน
อืม อ่า โอ้
สามารถไปสองคนได้นะ
โดยทางทีมงานจะเลือกหนึ่ง
ซึ่งไอไปไม่ได้แน่นอน
duet ที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดเพื่อมารับรางวัลค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่
ไม่มีตังค์
แฮชแท็ก Acer X Intel Gamer Day นะคะ ระยะเวลาการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะประกาศผลผู้ชนะทางเพจ Intel Thailand นะคะ
ไปร่วมกันเยอะๆนะฮะ นะครับผม
อย่าลืมเข้ามา duet กันเยอะๆนะรีบมา duet กันเยอะๆแล้วลุ้นไปด้วยกันนะครับฮะ
ดูเอ็ดกันเยอะๆนะคะ
ครับ